รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนรายการโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน บริษัท SPCG จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูธุรกิจที่รักโลกดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะท่านผู้ชมคะเปลือกสายไฟเหล่านี้นะคะหลากสีสันเหล่านี้แหละค่ะถูกนำมาเป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิลนะคะนำมาทำได้หลากหลายค่ะนี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นสายยางนะคะหรือว่าสายยางทางการเกษตรนะคะส้นรองเท้าผู้หญิงนะคะบางส่วนนั้นก็ทำมาจากเม็ดพลาสติกรีไซเคิลค่ะที่สำคัญคือว่าได้เกิดการใช้ซ้ำเกิดการรีไซเคิลเกิดประโยชน์กับโลกใบนี้ค่ะ วันนี้ค่ะจะพาท่านผู้ชมมาดูกระบวนการผลิตเม็ดพลาสติกรีไซเคิลนะคะแล้วมาดูว่าโลกได้อะไรจากเรื่องนี้ค่ะ พามาคุยกับผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศของ DCL พลาสติกจำกัดกันค่ะคุณไกด์รัฐลุตนะคะ
ครับ
ตลาดเม็ดพลาสติกมันใหญ่แค่ไหน
จริงๆ ตลาดช่วงนี้มันเป็นตลาดที่กำลังขยายนะครับ เพราะว่าช่วงของที่มีการเรื่องของเทรนด์รักโลก รักสิ่งแวดล้อมเรื่องของธุรกิจสีเขียวเนี่ยมาเลยตอนนี้มันก็ใหญ่และกำลังจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
เม็ดพลาสติกรีไซเคิลวัตถุดิบตั้งต้นคืออะไร
วัตถุดิบหลักของเราก็คือเป็นเปลือกสายไฟที่เลาะทองแดงออกแล้ว ก็จะเข้ามาสู่ในกระบวนการที่เราจะเอาไปรีไซเคิลต่อไป
มันมีหลายสีมากนะ
มาเสร็จปั๊บเราก็จะคัดเกรดพลาสติก แยกสี แยกความนิ่ม แยกความแข็ง แยกตามคุณภาพของพลาสติกอะครับ
อันนี้คือคัดเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือที่คัดเรียบร้อยแล้วใช่ครับ
คือคัดเป็นสี
เป็นสีดำเกรดนิ่ม
ดำ นี่คือวัตถุดิบตั้งต้น
ครับ
ถือว่าเป็นการนำพลาสติกนั้นกลับมา รีไซเคิลมันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ในกระบวนการผลิตนี้คือจุดเริ่มต้น
ครับ
แล้วยังไงต่อคะ
พอหลังจากที่เราได้เป็นตัวสายไฟเราก็จะมาทำความสะอาดนะครับโม่บดล้างเสร็จปั๊บแล้วก็ไอสายไฟที่ผ่านการบดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเข้าสู่เครื่องหลอมจนเป็นเส้นสปาเกตตี้ยาวๆแบบนี้นะฮะแล้วก็หลังจากที่ผ่านเป็นเส้นสปาเกตตี้ยาวๆเสร็จปั๊บก็จะเข้าสู่เครื่องตัดแล้วก็เป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิลต่อไปแบบนี้นะฮะ
คือเราต้องหลอมเลยให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ก่อน
ใช่ครับแล้วก็เข้าสู่เครื่องตัดต่อเลย
พอตัดมามันก็จะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆที่
ถูกต้องครับ
DCL เนี่ยก็คือขายเป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิล
ใช่ครับ
แล้วกำลังการผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
ที่เห็นณวันนี้เนี่ยก็มีการเพิ่มเครื่องจักรเข้ามาจนทำให้ตอนนี้เรามีกำลังการผลิต300 ตันเพื่อรองรับตลาดในประเทศที่กำลังขยายตัวและก็ตลาดโลกที่กำลังขยายตัวด้วยครับ
300 ตันต่อเดือนอันนี้เครื่องนี้เดินตลอด 24 ชั่วโมงไหมคะ
24 ชั่วโมงครับเพราะว่าเดินเนี่ย12 วันเดินเสร็จปั๊บก็พักประมาณ3 วันแล้วก็เดินต่ออีก12 วันพัก3 วันแบบนี้ครับ
ไกด์และเม็ดพลาสติกรีไซเคิลของเราเนี่ยส่งไปขายที่ไหนบ้างคะ
จริงๆเราส่งไปหลายประเทศนะครับเพื่อนบ้านเราก็จะมีกัมพูชานะครับแล้วก็มีทางฝั่งของจีนแล้วก็มีทางฝั่งของศรีลังกา
แล้วในประเทศก็ตลาดเป็นยังไงบ้าง
ในประเทศตอนนี้ตลาดกำลังขยายตัวนะครับเพราะว่าบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยก็ให้ความสำคัญเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นก็เลยทำให้ว่าตลาดตอนนี้ของคนที่ทำเม็ดพลาสติกรีไซเคิลเองเนี่ยก็เริ่ม active มากขึ้นขยายมากขึ้นกำลังการผลิตก็เพิ่มขึ้นด้วยฮะ
แล้วเขาเอาเม็ดพลาสติกเนี่ยไปทำอะไรบ้างคะ
อย่างที่พี่สร้อยฟ้าถืออยู่นี้เลยครับก็จะเป็นตัวสายยางฉีดน้ำนะครับเป็นท่อยางการเกษตรบางส่วนก็เอาไปทำเป็นส้นรองเท้าเอาไปทำเป็นชิ้นส่วนยานยนต์ก็มี
อย่างสีเขียวๆนี่คือมาจากสายไฟสีเขียว
มาจากสายไฟสีเขียวใช่ครับก็คือว่าจากต้นทางที่พี่สร้อยฟ้าเห็นก็คือจะมีพนักงานของเราเนี่ยคัดก็จะแยกเป็นสีเขียวก่อนสีเขียวเสร็จปั๊บเข้าสู่เครื่องหลอมเป็นเส้นอย่างที่พี่สร้อยฟ้าถือคือเส้นสีดำแล้วก็ตัดออกมา
สายไฟเนี่ยจะเข้าไปหลอมแต่ละสีแต่ละสีที่ลายใครลายมัน
ใช่ครับรวมไปถึงตัวนี้ด้วยฮะนึกถึงตอนที่เราออกกำลังกายไหมครับอันนี้ก็จะเป็นแท่นยืนแล้วก็ที่เราหมุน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 แบบนี้แหละฮะ
อ๋อนี่ก็มาจากเม็ดพลาสติกรีไซเคิล
ใช่ครับมาจากเม็ดพลาสติกรีไซเคิลครับ
ขณะที่ตลาดเนี่ยกำลังขยายขึ้นในแนวรักโลกแบบนี้นะคะ
ครับ
ความเสี่ยงของธุรกิจเม็ดพลาสติกรีไซเคิลคืออะไร
วัตถุดิบเลยครับเพราะว่าเมื่อตลาดมันขยายตัวใช่ไหมครับมันก็เป็นเหมือนเป็นคุณกับเราแต่ก็เหมือนเป็นข้อควรระวังเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือหลายบริษัทก็มีคำสั่งซื้อมาเยอะเพราะฉะนั้นในแง่ของวัตถุดิบเนี่ยมันอาจจะมีไม่เพียงพอ
วัตถุดิบของเราก็คือเปลือกสายไฟโดยตรงเลย
เปลือกสายไฟโดยตรงเลยครับพี่
ในแง่ของการบริหารจัดการพลังงานเนี่ยที่ DCL เนี่ยใช้ไฟฟ้าอย่างไรบ้างคะ
เดือนหนึ่งเราใช้ไฟเนี่ยตกประมาณ 50,000 หน่วยถ้ากดตัวเลขมาเนี่ยจากเรทค่าไฟปัจจุบันเนี่ยก็ตกประมาณ 200,000 กว่าบาทเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรามองคือว่าในแง่ของต้นทุนเนี่ยอย่างที่อนาคตมันมีโอกาสที่ต้นทุนวัตถุดิบมันจะขึ้นอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเรามองว่าด้วยค่าแรงก็ขึ้นมีอยู่อย่างเดียวที่เราลดได้ก็คือค่าไฟ ทีมบริหารก็คิดกันว่าคงจะต้องมีการพิจารณาเรื่องของ solar rooftop กันเข้ามาแล้วครับ
การติดตั้ง solar rooftop ผลิตไฟฟ้าใช้ตอนกลางวันเนี่ยก็คือลดต้นทุนค่าไฟ
ครับ
นะคะแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับธุรกิจด้วย
ครับ
และที่สำคัญได้ใช้พลังงานสะอาด
ใช่ครับก็เหมือนเป็นสะอาดแล้วก็สะอาดยิ่งขึ้นรักโลกก็รักโลกยิ่งขึ้นเพราะธุรกิจผมรักโลกอยู่แล้วก็จะรักโลกมากขึ้นไปกว่าเดิมฮะ
ท่านผู้ชมคะนี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่รักโลกดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะนำตัวพลาสติกที่ไม่ได้ใช้งานนะคะกลับมาสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณไกด์มากเลยที่พาเรามารู้จักกับธุรกิจนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะการส่งเสริมให้ครัวเรือนนั้นติดตั้ง solar rooftop นะคะผลิตไฟฟ้าใช้เองถ้าไฟฟ้าเหลือก็ขายคืนกลับเข้าระบบสายส่งนะคะหน่วยละ2บาท20 สตางค์ช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
OR พร้อมร่วมสร้างโอกาสไปกับคุณ OR โอกาส
บางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม ท่านผู้ชมคะในยุคค่าไฟขาขึ้นแบบนี้นะคะหลายท่านตัดสินใจติดตั้ง solar rooftop ผลิตไฟฟ้าใช้เองใช่ไหมคะ การติดตั้ง solar rooftop ได้อะไรบ้าง 1. ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องไฟฟ้า 2. ใช้พลังงานสะอาดรักโลกค่ะคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.เขาเร่งสนับสนุนให้ติดตั้ง solar rooftop เปิดรับซื้อไฟฟ้าจากโซล่าค่ะโดยถ้าเกิดท่านผู้ชมติดตั้งโซล่าผลิตไฟใช้เองใช้ไฟแล้วเหลือก็ขายคืนกลับเข้าสายส่งค่ะได้หน่วยละ2บาท20 สตางค์นะคะเป็นเวลา10 ปีค่ะ คุณคมกฤษ ตันตรวานิชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานบอกว่ากกพ.มีมติเห็นชอบประกาศการรับซื้อไฟฟ้าโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาหรือว่า solar rooftop สำหรับภาคประชาชนบ้านที่อยู่อาศัยมีขนาดกำลังการผลิตติดตั้งไม่เกิน10 กิโลวัตต์ โดยรับซื้อไฟต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2565 โดยมีเป้าหมายปีละ 10 เมกะวัตต์ค่ะ ราคารับซื้อไฟฟ้าที่2บาท20 สตางค์ต่อหน่วยเป็นระยะเวลารับซื้อไฟฟ้า 10 ปีกำหนดจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ตามสัญญาภายใน 270 วันนับตั้งแต่วันทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้า ท่านผู้ชมคะการส่งเสริมให้ประชาชนนั้นผลิตกระแสไฟฟ้าจาก solar rooftop ใช้เองตอนกลางวันนะคะก็ช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟและสามารถนำกระแสไฟฟ้าส่วนที่เหลือขายคืนกลับเข้าระบบได้ค่ะโดยเป็นส่วนหนึ่งในมาตรการลดการพึ่งพาการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ผันผวนและราคาสูงอยู่ด้วยค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะคะสามารถยื่นขอขายกระแสไฟฟ้าได้ที่การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ ท่านผู้ชมคะเทรนด์ในปีนี้นะคะการใช้ solar rooftop ผลิตกระแสไฟฟ้ามาแรงค่ะกสิกรไทยนะคะก็คาดว่าจะมีการติดตั้ง solar rooftop ในปีนี้มากถึง 80,000 ครัวเรือนค่ะโดยธนาคารกสิกรไทยนะคะเขาจับมือกับหัวเว่ยปล่อยสินเชื่อเพื่อสร้างสังคมสีเขียวติดตั้ง solar rooftop อัตราดอกเบี้ย 0% นะคะเป็นเวลา 3 เดือนค่ะและที่สำคัญผ่อนชำระได้ยาวนานถึง 30 ปีค่ะตั้งเป้าหมายนะคะจะมีลูกค้าติดตั้ง solar rooftop ในปีนี้กับกสิกรนะคะ 30,000 หลังใน 1 ปีนะคะช่วยลดค่าไฟให้ผู้ติดตั้งแล้วก็ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 265,000 ตันต่อปีนะคะเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ได้ถึง 33 ล้านต้นค่ะโดยคุณพิพิธอเนกนิธิกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยบอกว่าธนาคารส่งมอบ Green Ecosystem จะส่งมอบทั้งด้านการเงินและผลิตภัณฑ์นวัตกรรมให้แก่ผู้ใช้งานครบตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำคือผู้รับเหมาติดตั้งโซลาร์เซลล์เจ้าของบ้านและเจ้าของธุรกิจเพื่อชวนให้ทุกคนมาร่วมกันรักโลกและได้ประโยชน์จากการลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าโดยบ้านหนึ่งหลังจะสามารถลดค่าไฟฟ้าได้ประมาณ 36,500 บาทต่อปีเมื่อติดตั้งหลังคาโซลาร์เซลล์ 5 กิโลวัตต์ค่ะความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นการผสมผสานจุดแข็งของทั้งสองฝ่ายในการส่งเสริมการสร้างสังคมสีเขียวในประเทศไทยค่ะ มาดูการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ากันบ้างค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาเพิ่มฟีเจอร์ Auto Charge บน PEA Volta Application เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานสถานีอัดประจุไฟฟ้าบน PEA Volta Platform ค่ะ คุณกิติศักดิ์วรรณแก้วผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาระบบไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาธิตการใช้งานฟีเจอร์ Auto Charge ให้กับสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย โดยคณะกรรมการสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ได้ทดลองใช้งานฟีเจอร์ Auto Charge ด้วยตนเอง ณ สถานี PEA Volta บางจากชะอำ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้พัฒนา PEA Volta Application เพิ่มฟีเจอร์ Auto Charge เพื่อความสะดวกในการใช้งาน โดยลดขั้นตอนในการเริ่มใช้งาน ในส่วนของการสั่งชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า สะดวกและประหยัดเวลา หลังจากลงทะเบียนใน PEA Volta Application เฉพาะรถที่มีหัวชาร์จแบบ CCS เมื่อผู้ใช้งานต้องการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ก็เพียงเสียบหัวชาร์จให้เข้ากับรถยนต์ไฟฟ้า ระบบ Auto Charge ก็จะเริ่มทำงาน โดยนำข้อมูลของรถยนต์ไฟฟ้า ส่งไปยัง PEA Volta Platform เพื่อระบุว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันดังกล่าว ได้เชื่อมต่อกับบัญชีของผู้ใช้งาน ID หมายเลขใด ระบบจะดำเนินการชาร์จไฟ และชำระค่าชาร์จไฟฟ้าได้อย่างอัตโนมัติ ถูกต้องและปลอดภัย โดยมีแผนงานที่จะเริ่มเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ทดลองใช้ ภายในปลายเดือนพฤษภาคม 2565 นี้ค่ะ
สำหรับตัวฟีเจอร์ Auto Charge นะครับ ปัจจุบันเราพัฒนา ให้ชาร์จสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นหัวชาร์จแบบ CCS และในวันนี้นะครับก็จะมีทางสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะครับมาร่วมในการทดสอบใช้งาน และในอนาคตเราจะมีการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นหัวชาร์จแบบ CHAdeMO หรือพวกหัวชาร์จที่เป็นกระแสสลับในภายหลังครับ การพัฒนาระบบ Auto Charge มันจะช่วยให้ผู้ใช้บริการนะครับรถยนต์ไฟฟ้ามีความสะดวกสบาย ในกรณีที่แบตโทรศัพท์มือถือหมดนะครับ เราก็สามารถที่จะชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้นะครับ อันนี้คือเป็นข้อดี
สถานีที่เราเห็นในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของ Auto Charge นั่นหมายความว่าเมื่อเราเอาเครื่องโทรศัพท์มือถือของเรากับตัวรถทำความรู้จักกันกับเครื่องสถานีแล้วเนี่ยต่อไปในครั้งถัดๆมาที่เราจะมาใช้เครื่องหัวจ่ายเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปสแกนที่หน้าจออีกต่อไปแล้วนะครับเราแค่เอาซ็อกเก็ตจากตัวเครื่องเข้ามาเสียบกับตัวรถเนี่ยเขาก็จะคุยกันรู้เรื่องนะครับแล้วก็เริ่มต้นการชาร์จ แล้วก็มีการเก็บค่าบริการที่ถูกต้องได้ทำให้ผู้บริโภคหรือว่าเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้อย่างสะดวกมากขึ้น ผมคิดว่าเทคโนโลยีนี้น่าจะทำให้ช่วยในการเติบโตนะครับในเรื่องของ infrastructure ในเรื่องของจำนวนผู้ใช้
PEA ได้มีแผนงานในการพัฒนาปรับปรุง PEA Volta Platform ให้มีฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มความสะดวกให้แก่ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า เช่น ให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าข้ามโครงข่าย หรือ EV Roaming ซึ่งผู้ใช้งานสามารถใช้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าของผู้ให้บริการรายอื่น ๆ โดยผ่าน PEA Volta Application หรือการให้บริการวางแผนการเดินทาง ซึ่งเป็นการวางแผนการชาร์จ หรือการวิเคราะห์สุขภาพของแบตเตอรี่ในรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ไปดูโครงการ 1 จังหวัด 1 ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรติกันค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ เขานำสายไฟฟ้าลงใต้ดินค่ะ 74 จังหวัด จังหวัดละประมาณ 1 กิโลเมตร พาไปที่จังหวัดชัยนาทกันค่ะ คุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานพิธีเปิดงานปรับปรุงระบบไฟฟ้า เป็นเคเบิลใต้ดิน ตามโครงการ 1 จังหวัด 1 ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดชัยนาทกระทรวงมหาดไทยร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จัดโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรติ โดยการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเดิมที่เป็นแบบเหนือดิน เป็นระบบเคเบิลใต้ดิน เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจำนวน 74 จังหวัดทั่วประเทศ โดยให้แต่ละจังหวัดนั้นคัดเลือกถนน1สายที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม เศรษฐกิจ หรือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนั้นๆ เพื่อดำเนินการปรับปรุงผิวถนน บาทวิถี และพัฒนาภูมิทัศน์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
การที่เรามีสายสัญญาณต่างๆแม้กระทั่งสายไฟฟ้าเนี่ยอยู่บนดินเนี่ยตามที่เราเห็นมาแต่อดีตนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นถึงทัศนียภาพเนี่ยที่ยุ่งเหยิงก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชัยนาทแล้วก็แสดงความยินดีกับการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับกระทรวงมหาดไทยที่ได้ริเริ่มโครงการนี้นะครับผมคิดว่าเป็นประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศแหละครับถ้าเกิดโครงการนี้ประสบความสำเร็จ
ถนนเส้นนี้เป็นถนนหลักที่มีส่วนราชการที่สำคัญของจังหวัดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขวงทางหลวงนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรนะครับ ก็สร้างความสวยงาม และเป็นถนนที่คนขึ้นภาคเหนือใช้เยอะครับ แต่ในอนาคตก็ได้กราบเรียนท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว่าเราคงเข้าดึงเข้าไปในตัวชุมชนในเมือง เพื่อจะทำให้ชัยนาทสวยงาม
ก็จะมีการนำเอาเคเบิลอากาศนะครับ ลงใต้ดินรวมถึงสายสื่อสาร แล้วก็มีการย้ายแนวบางส่วนออกไปงบประมาณดำเนินการเฉพาะส่วนที่เป็นเคเบิลใต้ดินนี้ประมาณ 34 ล้าน แล้วก็จะมีการย้ายแนวอีก 26 ล้าน รวมเป็นประมาณ 60 ล้านบาทครับ หากการดำเนินการโครงการนี้สำเร็จ ระบบจำหน่ายในบริเวณนี้จะมั่นคงเพราะมันเป็นระบบจำหน่ายหลัก
โครงการ 1 จังหวัด 1 ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็จะมีทั้งสิ้น 74 จังหวัดทั่วประเทศค่ะ สนับสนุนรายการโดย บริษัท UAC Global จำกัดมหาชน ก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน 60 ปีไทยออยล์เชื่อมโยงคุณค่าสู่สังคม โยคะนมัสเต สอนโยคะตามตำราโยคะดั้งเดิม
กกพ สืบสานความภาคภูมิใจ สร้างความยั่งยืนอย่างไม่หยุดยั้ง
พาท่านผู้ชมมาที่การประกาศรางวัลกองทุนพัฒนาไฟฟ้าอวอร์ด 2565 กันค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเขาจัดขึ้นค่ะ 184 ผลงานส่งเข้าประกวดค่ะ แล้วก็มาเฟ้นหาสุดยอดผลงานสร้างสรรค์ 28 ผลงานจากทั่วประเทศ คุณเสมอใจสุขสุเมธประธานกรรมการกำกับกิจการพลังงาน เป็นประธานมอบรางวัลกองทุนพัฒนาไฟฟ้าอวอร์ด 2565 สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานได้จัดพิธีมอบรางวัลแห่งเกียรติยศ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการพระราชทานถ้วยรางวัลให้แก่ผู้ชนะการประกวดในระดับกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในพื้นที่ประกาศ การประกวดครั้งนี้ภายใต้แนวคิดเราคือผู้สร้างความยั่งยืนอย่างไม่หยุดยั้ง Empower the Community for Sustainable Development ซึ่งมีการเปิดรับสมัครผลงานเข้าร่วมประกวดตั้งแต่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ การประกวดผลงานแบ่งเป็น 3 ระดับได้แก่ 1. ระดับกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในพื้นที่ประกาศ 2. ระดับโครงการชุมชนในพื้นที่ประกาศ 3. ระดับหมู่บ้านต้นแบบกองทุนพัฒนาไฟฟ้า โดยมีผลงานเข้าร่วมประกวดทั้ง 3 ระดับนะคะ รวม 184 ผลงาน ผ่านการคัดเลือกรอบแรกจำนวน 84 ผลงาน จนสุดท้ายได้สุดยอด 28 ผลงานการบริหารจัดการกองทุนดีเด่น โครงการชุมชน และต้นแบบแห่งการพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้า การจัดประกวดครั้งนี้มีเป้าหมายสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้พัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง สู่การพัฒนาชุมชน และการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในพื้นที่ประกาศให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ
รู้สึกยินดีมากนะครับ แต่ผมว่ามันขาดไปคำหนึ่งก็คือความปลื้มใจนะครับที่เราได้มาเห็นงานนะครับตั้งแต่ผมเข้างานมาแล้วก็ได้เดินดูตามซุ้มต่างๆนะครับ มีการโชว์ผลงานแล้วก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมแนะนำว่าสินค้าคืออะไรโครงการเขาคืออะไร สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่ากองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ย ได้ดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล สามารถจะสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับชุมชนได้นะครับ สิ่งที่เราเห็นมาก็คือโครงการที่ชนะเลิศนะครับ ก็มีตั้งแต่โครงการขนาดใหญ่ โครงการขนาดกลางนะครับ แล้วก็เป็นโครงการต่างๆนะครับ ก็เรียกว่าน่าภูมิใจจริงๆนะครับ แต่ครั้นี้เราอยากได้ต้นแบบ แล้วก็เป็นการต่อยอดว่าตัวอย่างที่ดีสำหรับการพัฒนากองทุนพัฒนาไฟฟ้า ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนจริง ๆ แล้วเนี่ยมันน่าจะมีรูปแบบอะไรบ้าง ประการไหนบ้าง เราก็จัดออกมา อย่างเช่นการศึกษาเนี่ยที่จริงเราให้ความสำคัญกับมันเยอะนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ อยากเห็นก็คือเรื่องของกระจายเม็ดเงินไป ช่วยเศรษฐกิจฐานราก นะครับอะไรที่จะเป็นสอดคล้องกับตัวนโยบายของรัฐบาลที่จะพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจและอย่างที่3ก็คือเรื่องของสาธารณสุข3เรื่องเนี่ยที่เราอยากเห็นออกมาเป็นรูปธรรมจริงๆนะครับ
และการจัดประกวดแบบนี้เนี่ยจะมีขึ้นต่อเนื่องไหมคะ
ก็เป็นปีเว้นปีปี 65 แล้วก็ไปจัดอีกทีก็ 67 ให้เขาเว้นระยะสักปีเพื่อเขาจะได้คิดโครงการแล้วก็สามารถไปดำเนินการแล้วก็ประสบความสำเร็จออกมาเป็นรูปธรรมซึ่งเราจะไปเข้าไปประเมินผลได้
และทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage และทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
อมรินทร์ทีวี